กดเข้าไปที่ streaming อยู่ในหน้าหลัก กดไปที่ Buy Sell กดชื่อหุ้นที่ต้องการ จากนั้นพิมพ์จำนวนหุ้นที่ต้องการซื้อ พร้อมใส่ราคา โดยเลือกเป็นราคา limit คือ ราคาจำกัดที่เราจะกำหนดเอง และใส่ พี ไอ เอ็น จากนั้นกด Buy ได้เลย จากนั้นตรวจสอบกด Confirm เมื่อกด Confirm แล้วเขาก็จะขึ้นมาในหน้า ออเดอร์ของเรา ซึ่งในหน้าออเดอร์เขาก็จะบอกรายละเอียดว่า สั่งซื้อในราคาเท่าไหร่จำนวนหุ้นเท่าไหร่ โดยสามารถกดดูรายละเอียดได้ ถ้าสามารถซื้อได้ก็จะขึ้นจำนวนที่ match ตรงนี้ โดยเราเลือกดูในเมนู portfolio ของเรา เมื่อเราเลื่อนไปทางซ้ายมือของเราที่เป็น portfolio ก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดในพอร์ตว่ามีอะไรบ้างและคำสั่งซื้ออะไรยังไงบ้าง อย่างอันนี้มีแค่คำสั่งซื้อเดียวก็ขึ้นมาแค่อันเดียว ซึ่งสามารถตรวจสอบรายละเอียดที่รายการได้ตรงนี้ เป็นวิธีการซื้อง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้